สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวซนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ คำนวณเงินตามออกแล้วตัวเลข อย่างไม่เป็นทางการ รู้ก่อนวางแผนก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอข้อมูลดีๆมีสาระเรื่องอ้อยและน้ำตาลนะครับกับบ่าวซนที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านเพื่อวางแผน ปลูกอ้อยความแรง จากการคำนวณเงินตามที่ออกมาแล้วณตอนนี้ความคืบหน้าประมาณการค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปีการผลิต 2562/63 หรือที่เรียกกันว่าเงินตามของแต่ละเขตคำนวณราคาอ้อยเพื่อจะได้ทราบตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการมีค่าเฉลี่ยประมาณ821บาทต่อตันซึ่งเขตที่1จะได้ค่าอ้อยสูงสุดที่ประมาณ861บาทต่อตันอ้อยนั่นเองนะครับค่าอ้อยขั้นต้นปีการผลิตปี 62/63 ได้ถูกประกาศและจ่ายในช่วงฤดูผลิตแล้วราคาประกาศ750บาทต่อตันจากตัวเลขที่คำนวณค่าอ้อยขั้นสุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้จะหมายถึงพี่น้องชาวไร่อ้อยจะได้รับเงินเพิ่มเป็นส่วนต่างค่าอ้อยขั้นสุดท้ายค่าอ้อย ลบด้วยค่าอ้อยขั้นต้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวเลขประมาณการนี้ระบบของอ้อยและน้ำตาลได้คำนวณ 70-30 ส่วนของชาวไร่อ้อยได้ 70และส่วนของโรงงานน้ำตาลได้ 30 เรียบร้อยแล้วตัวเลขประกาศภายในเดือนตุลาคม 2563 และคาดว่าโรงงานน้ำตาลจะโอนเงินได้หลังจากมีประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ละเขตนะครับเขตที่1นั้นจะได้อยู่861บาทต่อตันอ้อยนะครับเขตที่2จะได้อยู่ที่801บาท ต่อตันอ้อย เขตที่3จะได้อยู่ที่818บาทต่อตันอ้อยนะครับ เขตที่4จะได้อยู่ที่819บาทต่อตันอ้อย เขตที่5จะได้อยู่ที่817บาทต่อตันอ้อยเขตที่6จะได้อยู่ที่841บาทต่อตันอ้อย นั่นเองนะครับสำหรับ แต่ละเขตนะครับ เขตที่7นะครับ สำหรับเขตที่7จะได้อยู่ที่813บาทต่อตันอ้อย สำหรับเขตที่8ไม่มีการเปิดหีบอ้อยในปีที่ผ่านมานะครับจึงไม่มีเงินตามเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับ สำหรับเขตที่9นะครับก็จะได้อยู่ที่825บาทต่อตันอ้อยนั่นเองนะครับสำหรับแต่ละเขตก็รู้กันแล้วนะครับจะได้วางแผนการปลูกอ้อยความแล้ง นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนที่จะวางแผน ปลูกอ้อยความแล้งและวางแผนการทำงานใน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตัวเลขกลมๆเอา 750 คือค่าอ้อยขั้นต้นมาลบกับค่าอ้อยขั้นสุดท้ายของแต่ละเขตนะครับ ท่านอยู่เขตไหนผลลัพธ์ ออกมาเหลือเท่าไหร่ก็จะเป็นส่วนต่างที่เป็นเงินตามที่ท่านพี่น้องจะได้รับในช่วงประมาณ หลังจากที่ประกาศอย่างเป็นทางการทางโรงงานน้ำตาลก็จะจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ สำหรับ ตัวเลขต่างๆนะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่ก็คงไม่มากนะครับ เพราะว่าที่ประมาณการไว้นั้น ตัวเลขจะเปลี่ยนแปลงอีกเล็กน้อย ข้อมูลที่เสนอได้ตัดจุดทศนิยมหรือหน่วยสตางค์ออกนะครับ แต่พอประกาศเป็นทางการนั้นก็อาจจะเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รอคอยกันอย่างยาวนานนะครับ รอคอยมาอย่างยาวนานสำหรับเงินตามที่รอคอยการประกาศนะครับ ก็ได้ตัวเลขกลมๆมาฝากท่านผู้ชมแล้วนะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะมา ดูว่าแต่ละเขตนั้น มีโรงงานน้ำตาลไหนบ้างอยู่เขตไหน พี่น้องเกษตรกรสังกัดโรงงานน้ำตาลใดนะครับคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ